สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มหัวใจ ใน IG กันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยค่ะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดกลับไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมาย ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมง และมีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ บวกกับระบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หาก หรือว่าสมัครผ่านลิงก์ Google ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็สมัครการใช้งานกันได้ เชื่อมต่อกันได้ง่าย ๆเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปด้วยเช่นกันค่ะ บริการวันนี้นะคะก็จะสอนเป็น IG นะคะ เพิ่มหัวใจนะคะ เพิ่มหัวใจเพิ่มถูกใจตรงนี้นะคะ ก็เป็นตัว 30 วันตรงนี้แล้วกันนะคะ รับประกัน 30 วันนะคะ บริการนะคะมีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้เลยนะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะก็คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ เป็นโพสต์ตัวนี้แล้วกันนะคะ น่ารักดีนะคะ ตัวนี้นะคะก็กดคัดลอกกันมาเลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ นำมาวางได้เลยค่ะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะคะ ใส่ไป 10 นะคะ ใส่ไป 100 เลยค่ะ ในราคาไม่ถึง 1 บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดู การเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีกันอยู่หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code นะคะ สแกนตรงนี้ก็เงินเข้าทันทีเลยนะคะ โอนเงินแนบสลิปนะคะ โอนเงินเสร็จนำสลิปมาวางตรงนี้ เงินก็เข้าทันทีเช่นกันนะคะ True Money Wallet อั่งเปา Wallet ตัวนี้นะคะอั่งเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็สามารถสร้างซองอั่งเปานะคะ สร้างซองอั่งเปาเสร็จนำลิงก์มาใส่ตรงนี้เงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ขอโทษทีนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนๆที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกับแอดมินได้เลยนะคะนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ตรงรูปดวงตาได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ กดไปตรงนี้เลยค่ะ สามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% กันเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องเลือกกันได้เลยนะคะ มีคำร้องขอเลือกกันได้เช่นกันนะคะ ส่งตัวและส่งรูปกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็กลับไปดูที่หน้า IG นะคะ ว่ายอดหัวใจยอดถูกใจขึ้นหรือยังนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ยอดหัวใจยอดถูกใจก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนการเพิ่มความปังของช่องลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ